ภูปัมสมันปยามิ กุงกุมัมสมันปยามิ กุงกุมัมนะคะสินบุรัมสมันปยามิเดี๋ยวค่อยลงค่ะปู่ขอผลไม้ด้วยค่ะ กาบุรัมเนตไวเทียมสมันปยามิ ขอผลไม้ส่งให้ ขอมีลาดูใช่ไหมคะ แกะกล่องเลยค่ะ แล้วก็เอา กาบุรัมค่ะถวาย ที่งวงค่ะ ที่งวงเลยนะคะค่ะ แล้วก็ขอลาดูนะคะ ขออีดัมพลัมเป็นกล้วยนะคะ ขอลาดูแกะกล่องนะคะแล้วก็วางที่งวงนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอ ลาดูนะคะลาดู โมทกะ โมทกะก็ได้ลาดูก็ได้นะแกะกล่องนะคะ แล้วก็ขอเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็ถวาย ที่งวงนะคะ เอวทิยมสมันปยามินะคะ ขอความอุดมสมบูรณ์พวกเราถวายพระองค์ความอุดมสมบูรณ์จะบังเกิดกับพวกเรานะคะ ต่อไปอักษัตนะคะอักษัต อักชสตานนะคะก็คือข้าวสารนะคะหรือข้าวสีนะคะ ชลำ น้ำดื่มนะคะได้ค่ะ ตาลัดนะคะ จามระนะคะจามระนี่มาจากเทวไลยลำพูนใช่ไหมคะ อันนี้มาจากอินเดียนะคะจามระออกงานครั้งแรกก็ไปนะ จามระค่ะให้ปู่ สาธิตนิดนึงนะคะสาธิตให้ ท่านผอ.สาธิตนิดนึง โอมชีกเนชายนามหะ จามระสมันปยามิ โอมชีกเนชายนามหะตาลัตสมันปยามิ โอเคค่ะเรา ท้ายสุดตรงนี้นะคะเราสวดมนต์บูชาองค์พระคเนศพร้อมกันนะคะนักบวชเรานะคะ วักรตุนดามหากายา มาตาจะปิตาตุเมวะ วเมวะบันดุจัสขาตุเมวะวเมวะวิจาดาวินังตุเมวะวเมวะสรวัมมามาเดมาเดวะ โอมสามครั้ง